อันนี้คือรูบาร์บค่ะ บอนส้ม อันคือเฮ็ดเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือกองหญ้าที่ต้องเจาถิ่ม มื้อนี้เฮ็ดตรงนี้ค่ะ มื้อนี้ ผลงานของวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ นี่ก็ยังมีต่อไปอีกค่ะ แต่ว่าเฮ็ดพอให้แปนพวกผักก่อน สักพักจักนิดค่ะ แล้วค่อยว่ากันต่ออีกเทื่อหนึ่งค่ะ ก็ได้เวลาไปแล้วผู้บ่าวค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบ่าย 2 นะคะ เพราะว่ามีเวลาอยู่ 2 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงค่ะ มากสุด อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดถิ่มไว้ค่ะ อันนี้คือแม่น้อยเฮ็ดเมื่อวานค่ะ เมื่อวาน อันนี้คือผลงานของเมื่อวานค่ะ แล้วก็ยังมีทางนี้ต่อค่ะ ทางนี้ก็ยังแบบว่ายังฮกอยู่ค่ะ ก็ยังบ่ทันได้มาเฮ็ด บ่ว่าเขตแดนไปฮอดไส แต่ว่าก็สิต้องสางหลายเติบค่ะ อันนี้คืองานแบบว่าเพิ่นเฮ็ดถิ่มไว้ เพิ่นบ่มีเวลามาเอาหุ่นหญ้าออกค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานที่แม่น้อยเฮ็ดเมื่อวาน โอ้ เกิดล้มค่ะ เมื่อวานเฮ็ดตรงนี้ค่ะ เฮ็ดตรงจุดนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิแม่นติเวิ้งนี่ เวิ้งนี่ก็เฮ็ดแม่นค่ะ เมื่อวาน ก็สิแม่นหมดที่คือบ่ฮู้กันค่ะ เฮ็ดไปก่อน อันนี้คือเฮ็ดแล้วแล้ว เวลาก็สิแล่นแล้วค่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าถ้าให้เวลาเต็มๆ มื้อหนึ่งเนี่ยอาจจะแล้วนะคะ ข้างในนะคะ แล้วก็มื้อที่สอง มื้อที่สามค่อยว่า ค่อยเลาะออกไปนอกๆ สวนไปค่ะ ทางนั้น อากาศค่ะ บรรยากาศรอบสวนค่ะ อยู่ผู้เดียวค่ะ สวนข้าใครอย่าแตะคือเก่าค่ะ อันนี้มื้อนี้ก็เดี๋ยวมื้อหลังจะมาเก็บดอกต้นหอมค่ะ ดอกหอม เพื่อจะให้เพิ่นแตกหัว อันนั้นคือกระเทียม กระเทียมเพิ่นเป็นดอกแล้ว กระเทียมเป็นดอกแล้ว อยู่ผู้เดียวค่ะ ของก็อยู่พู้น ลิบแล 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 สวนแรกลิบแล ลิบแล อันนี้สวนที่สองค่ะ อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ป่าค่ะ ชมสวน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ทราบนะคะ เพิ่นว่าเป็นบักยม บักยมฝรั่ง กูสเบอรี่บ่ ไม่แน่ใจ แม่น้อยบ่แน่ใจ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นปลูกไว้ค่ะ ทางนี้ อันนี้ก็คือถังน้ำของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้ นี่ก็ต้องถางออก เพราะซั้นมันก็สิลามมาหาสวนเฮาค่ะ เพราะว่าเพิ่นทางนี้เพิ่นบ่เฮ็ดออกนอกสวนนะคะ เพิ่นเฮ็ดเฉพาะในสวนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดในสวนแล้วมันก็ต้องมีหญ้าแย้มออกมาเบิ่งเนี่ยค่ะ อันนี้คือหญ้าที่แม่น้อยเอาออกมาแล้วค่ะ ส่วนหนึ่ง มันก็บ่ยากปานใด เพราะว่าเพิ่นปูผ้าดำไว้ค่ะ มันก็เลยแบบถอนง่ายแหน่หน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ สวนของเพิ่น แต่ว่าตอนนี้เป็นสวนของข้าเจ้าแล้วเจ้าค่ะ โอ้ โทษทีนกจ๋า เพราะว่าเพิ่นบ่เอา เพิ่นยกเลิก ก็ เอาชื่อเข้าก็ได้ค่ะ มื้ออื่นค่อยมาว่าต่อกันใหม่ค่ะ มื้ออื่นอาจจะแล้วตรงจุดนี้ สร้างตรงจุดนี้ค่ะ เพื่อจะให้เป็นระเบียบ มีทางเข้าแน่ ไปละค่ะ สิลาโดยธรรมชาติ สิไปรับผู้บ่าวค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ